สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ShakeHoon Update นะคะ วันนี้เราไลฟ์กันผ่านช่องทาง YouTube Channel นะคะ คุณผู้ชมที่รับชมแล้วก็ Follow นะคะ Follow กันใน YouTube Channel นะคะ วันนี้คุณณัฐพล สวัสดีค่ะ มาเป็นคนแรกเลยนะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ รายการเราห่างหายไป2สัปดาห์อย่าเพิ่งตกใจเรากลับมาแล้วนะคะ ช่วง2สัปดาห์นี้โอ้โห มีทั้งหุ้นที่ขึ้นดีมากแล้วก็หุ้นที่ลงไปเยอะมากด้วยเช่นเดียวกัน เราเจอแบบทั้งประเด็นทั้งเฟดนี่เป็นคีย์หลักเลยนะคะสำหรับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา หุ้นกลุ่มพลังงานราคาน้ำมันโลกจะไปถึง 90 เหรียญต่อบาร์เรลอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนี้โอ้โหหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่าง EA ก็จะทะยานไปเกือบจะ 100 แล้วค่ะไฮเดิมที่ทำไว้คุณผู้ชม 105 บาทเนี่ยมีโอกาสจะมาแตะได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ร่วมพูดคุยกับพี่เอสกรภัทร จากโนมูระพัฒนสินคุณผู้ชม ถ้ามีคำถามอะไรส่งกันมาได้เลยนะคะ วันนี้คุณผู้ชมทาง YouTube Channel ยังไงแล้วเรามาร่วมพูดคุยส่งคำถาม แล้วก็มาติดตามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการลงทุน สัปดาห์นี้เน้นหนักๆประชุมเฟด เปิดศักราชใหม่ปี 2022 การประชุมเฟดในรอบนี้จะมองอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูตลาดหุ้นไทยกันก่อนคุณผู้ชม เริ่มต้นสัปดาห์เงียบหน่อยก็เพราะว่าเรื่องเฟดเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้หลายๆคนก็ไม่กล้าจะลงทุน อยากจะไปลงทุนทีหลังประชุมเฟดไปเลย ก็ไม่ต้องแปลกใจ เห็นวอลลุ่มเบาบางแบบนี้ 58,000 กว่าล้านบาทนะคะ ลบไป 0.44% 1,645 จุด Most Active Value นะคะ EA ยังคงชนะตลาดในวันนี้ด้วยนะคะ 3.68% เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันนะคะ ภาพของตลาดหุ้นไทยรวมถึงกลยุทธ์ก่อนประชุมเฟดเราจะมีการรับมืออย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปร่วมพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะ พี่เอสสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องเมย์ครับผม
ตอนนี้ดูเหมือนวอลลุ่มเบาบางนะคะ นักลงทุนเองไม่กล้าที่จะลงเงินไปกับ การก่อนการประชุมเฟดนะ พี่เอสมองยังไงกับตลาดหุ้นในช่วงนี้คะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในของบ้านเราด้วยรวมถึงใน ตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศของการลงทุนเองเนี่ยนะครับยัง เป็นลักษณะของการที่มีการลดน้ำหนักออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่า
อืม
ภาพรวมการลงทุนเองเนี่ยนะครับยังคงต้องรอภาพของความชัดเจนนะครับในเรื่องการ ปรับนโยบายการเงินนะครับของ สหรัฐนะครับว่าจะมีภาพของการปรับนโยบายการเงินเร่งตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งอันนี้เองก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทำให้คนส่วนใหญ่เองนะครับก็จะเป็นลักษณะการ
ค่ะ
wait and see นะครับหรือบางคนเองก็ยังอยู่ในช่วงการปรับสถานะอยู่นะครับก็
อืม
จนกว่านะครับจนกว่าเราจะเห็นภาพของตัว ผู้กำหนดนโยบายการเงินนะครับมีสัญญาณที่ชัดเจนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ตลาดที่จะมี
ค่ะ
direction ที่ดูเหมือนจะชัดเจนมากขึ้นกว่านี้นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งในระยะนี้ก็ต้องบอกว่าความเหวี่ยงความผันผวนของตลาดเองก็จะยังคงอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเราคงต้อง
อืม
จับตานะครับการประชุม SET รอบวันที่ 25-26 อย่างใกล้ชิดครับผม
ค่ะโอเคคือ25 26เราจะรู้ผลอีกทีก็คือเช้าตรู่27เลยเปล่าคะพี่เอส
ใช่ครับจะทราบผลตอนนั้นเลยครับผมครับ
เอาจริงๆ รอบสัปดาห์นี้ก็ดูเหมือนจะจับตากันเป็นพิเศษเลยนะคะคือตั้งแต่ต้นปีมาเราเห็นทั้งเรื่องของการพะวงเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะพะวงเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะพะวงเรื่อง Bond yield ด้วยไหนจะมีพะวงเกี่ยวกับเรื่องการลดงบดุลไปอันไหนเป็นปัจจัยที่น่ากังวลมากที่สุดในการประชุมเฟดรอบนี้คะพี่เอส
ครับผม ครับ ถามว่าอะไรเป็นประเด็นที่ต้องกังวลมากที่สุดในการประชุมเฟดรอบนี้จริงๆต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
ในเชิงของรายละเอียดเองเนี่ยนะครับเราคิดว่า ตัวตลาดเองเนี่ยจับตาดูว่ามันมีเรื่องตัว policy normalization นะครับ principle and plan ออกมาไหมนะครับซึ่งอันนี้ถ้าออกมาเนี่ยต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
เรื่องหนึ่งที่น่าจะมีก็คือเรื่องตัวการปรับลดงบดุลนะครับหรือว่า
อืม
ภาพของตัว quantitative tightening นะครับซึ่งประเด็นนี้เป็นอะไรที่ตลาดเองเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่ได้ price in เข้าไปนะครับและตอนนี้ตลาดกำลังพยายามที่จะ price in เรื่องนี้เข้าไปอยู่ก็มีการปรับน้ำหนักมาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีแผนตรงนี้ออกมาชัดเจนว่าครึ่งแรก
อืม
เราน่าจะเผชิญนะครับในเรื่องตัวการปรับลดงบดุลเลยนะครับอันนี้คงเป็นจุดที่เราคงต้องตามดูในเชิงรายละเอียด ส่วนเรื่องอื่นๆก็ต้องบอกว่าตลาดเองก็ตอบรับไปแล้วแบบนึงทั้งเรื่องการหยุด QE นะครับภายในเดือนมกราคมนะครับทั้งในเรื่องตัวดอกเบี้ยที่อาจจะขึ้นในเดือนมีนาคมอันนี้ต้องบอกว่าตลาดก็ซึมซับพวกนี้ไปพอสมควรเหมือนกันครับผม
อืมโอเคค่ะทีนี้ นักลงทุนเองค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงหุ้นขนาดใหญ่ที่มันอิงเกี่ยวกับภาพของ ประเด็นที่ได้ผลกระทบโดยตรงกับทางเฟดอะนะคะแต่ว่าหุ้นรายตัวที่ขึ้นได้ดีก็ขึ้นได้ดีมากเลยพี่เอสอยากจะแนะนำ selective เป็นธีมอะไรหรือว่าเป็นรายตัวตัวไหนไหมคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าธีมของตลาดเองเนี่ยก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนแต่ว่าเราพอแบ่งภาพธีมระยะยาวได้นะครับว่าวันนี้ก็เห็นว่าหุ้น
ค่ะ
ICT นะครับ
อืม
หุ้นพลังงาน โรงไฟฟ้านะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มธนาคารก็ค่อนข้างจะ
ค่ะ
มีภาพที่แข็งแรงนะครับก็ช่วยประคองตลาดได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนพวกหุ้น
อืม
High Growth นะครับซึ่ง outperform ต่อเนื่องในช่วง ปีที่แล้วจนถึงต้นปีเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันโดนกระแสในเรื่องตัวการ take position นะครับหรือขายทำกำไรหุ้น PE สูงหุ้น High Growth อยู่นะครับเนื่องจากสภาพคล่องลดลง
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้หุ้นเองมันมีความผันผวนในเชิงลบแต่ก็ตามเองหลายๆตัวผมคิดว่ามันก็เริ่มมีภาพที่ เปิด upside นะครับกว้างขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่ทำให้ภาพของตัวตลาดเองตอนนี้ การ selective ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองภาพสั้นกลางยาวนะครับถ้ามองยาวๆคิดว่า
ค่ะ
ICT นะครับ Advance นะครับหรือว่าตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างตัว Gulf GPSC นะครับกลุ่มธนาคารอย่าง SCB KBank ยังเป็นอะไรที่ ถอยลงมานะครับสามารถตั้งรับแล้วก็ซื้อลงทุนได้อยู่ครับผม
ธนาคารก็คือ SCB กับ KBank นะคะวันนี้ภาพของ KBank ค่อนข้างที่จะวิ่งในกรอบจำกัดนะคะจริงๆกลุ่มแบงก์พอหลังจากประกาศงบเองถือว่ายังมี story ในการเข้าไปลงทุนไหมคะหรือว่าต้องรอให้สะเด็ดน้ำอีกสักแป๊บหนึ่งถึงจะได้ gap หรือว่าได้กำไรจากการลงทุนใน sector นี้คะ
ครับจริงๆต้องบอกว่ากลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มนำตลาดนะครับเป็น Big Cap เพราะฉะนั้นถ้าตลาดผันผวนลบหุ้นกลุ่มนี้ก็มักจะแกว่งลงนะครับในลักษณะเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
ภาพการพักตัวลงมาอาจจะดูแข็งแรงนะครับหรือว่าดู มีความหนาในเชิงโครงสร้างนะครับมากกว่าตัว
ค่ะ
sector ใหญ่อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคงต้องแบ่งไม้ซื้อในเรื่องการตั้งรับเป็นหลักครับผม
อ๋อ ค่ะ ขอยกเคสของ KBank เลยนะคะวันนี้140ยังคงถือว่ายังแกร่งอยู่ไหมคะหรือว่าจะทยอยเก็บในช่วงราคาไหนดีคะ
ครับ KBank เองนะครับก็ต้องบอกว่าฐานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นฐานไม้หนึ่งที่ผมคิดว่าเริ่มมีความน่าสนใจนะครับบริเวณ140
ค่ะ
บาทบวกลบนะครับก็
อืม
ลงมาที่แนวเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันพอดีก็อาจจะเป็นจุดในการซื้อไม้แรกได้ครับ
อืมโอเคค่ะแต่ว่ากรอบในการทำกำไรอาจจะไม่ได้ gap เยอะมากใช่ไหมคะมองแนวต้านเท่าไรคะพี่เอส
คือถ้ามองยาวๆเนี่ยจริงๆเรามอง
อืม
target price 175 เลยนะครับและล่าสุดเราเพิ่งปรับขึ้นเป็น
โอ้
180 ด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ถ้าสั้นๆเองก็ต้องบอกว่าด้วยบรรยากาศของตลาดมันยังไม่เอื้อนะครับเพียงในภาพรวมก็ต้องยอมรับว่าหุ้นก็อาจจะยังไม่
อืมๆ
outperform ในระยะสั้นเท่าไหร่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ให้
ค่ะ
return ที่อยากที่ลงทุนหลายๆคนอยากได้นะครับ
อืม
เพราะบรรยากาศตลาดเองค่อนข้างเหวี่ยงครับผม
โอเคค่ะพักจากกลุ่มแบงก์ทีนี้เราไปอีกกลุ่มหนึ่งที่พี่เอสเคยแนะนำกันเอาไว้เกี่ยวกับ กลุ่มที่ปรึกษาด้าน transformation ต่างๆนะพวก B8 เอยพวก BBIK เอยตอนนี้ ยังเป็นยังไงบ้างคะยังคงวิวเดิมอยู่ไหมหรือว่าต้องมีการปรับ position ยังไงบ้างสำหรับ2บริษัทนี้คะ
ครับคือกลุ่มนี้ต้องบอกเป็นกลุ่ม High Growth นะครับและ outperform มาต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็แต่ตัว
อืม ค่ะ
Digital Transformation นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเริ่มลงนะครับ
อืม อืม
ประมาณสัก2สัปดาห์เศษเนี่ยนะครับเริ่มมีแรงเทคออกมาอย่างต่อเนื่องต้องบอกว่า
ค่ะ
ผมมองภาพของตัวการ take เนี่ยเป็นการปรับฐานของหุ้นนะครับเนื่องจากหุ้นปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงและก็เร็วนะครับ
ค่ะ อืม
และมันก็อยู่ในกระแสของหุ้น high growth ด้วยนะครับแต่ถ้าเราดูกลุ่มนี้ดีๆก็ต้องบอกว่า เป็นหุ้นที่ growth หรือว่าเติบโตสูงนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเทรนด์ของการเติบโตเฉลี่ยก็ เกิน 40% นะครับต่อปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดู PEG เองก็ต้องบอกว่าระดับประมาณสัก 1.5 เท่าโดยประมาณก็ถือว่าอาจจะยังไม่ได้แพงมากนักนะครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยผมว่ามันเป็นการพักฐานของหุ้นนะครับจากกระแสของตัว high growth ที่ถูก take นะครับในแง่จิตวิทยาออกมานะครับเพราะฉะนั้นหุ้นเองก็อาจจะเริ่มมองแบ่งไม้ซื้อนะครับหลังจากที่เริ่มมีการพักตัวลงมาถ้าเป็น
อืม
BA เองผมมองว่าโซน 35 ถึง 38.50 บาทโซนเนี้ยเป็นโซนที่น่าซื้อลงทุนนะครับ ส่วน BBIK นะครับแฟร์เราอยู่ที่BS เดี๋ยวแฟร์เราอยู่ที่53นะครับ BBIK แฟร์เราอยู่73บาทก็อาจจะมองฐานใกล้ๆ60บาทบวกลบอาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจครับผม
สำหรับ B8 พี่เอสมองกรอบเท่าไหร่นะคะ
BS ก็มองจุดในการซื้อบริเวณ35บาทถึง38.75 บาทตัวเนี้ยค่อยๆตั้งรับได้ครับผม
โอเคค่ะอันนี้สามารถตั้งรับได้
แต่ว่าถ้าเกิด pattern หุ้นจะดูกลับเป็นขึ้นนะครับต้องเบรก40กับ
ค่ะ
41.75 นะครับ2แนวครับผม
เบรก40กับ 41.75 อันนี้เป็นของ B8 นะคะอันนี้ดูต่อสำหรับ
ใช่ครับผม
B-Big ค่ะ Bluebik Group นี้ค่ะ
ครับ PBIK ก็ถ้าจะดูกลับตัวเนี่ยนะครับถ้าเกิดสร้างฐานแถว60บาทอย่างที่ผมมองไว้จริงๆก็
ค่ะ อืม
ดู 70.5 นะครับแล้วก็บริเวณ72บาทถ้าเบรกตรงนี้ก็
อา
pattern ขึ้นก็จะดูมีมวลตั้มมากขึ้นครับ
โอเคค่ะช่วงนี้พอใกล้ๆที่จะเห็น มาตรการหลายๆอย่างผ่อนคลายนะคะกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคค่ะขึ้นค่อนข้างมีแรงสะสมขึ้นมาพี่เอสมองว่า ตัวไหนที่ยังพอจะทยอยเก็บได้หรือตัวไหนที่ขึ้นมาเยอะพอสมควรควรจะปิดทำกำไรเพื่อลดความเสี่ยงไปบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับหุ้นกลุ่มการบริโภคเองเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าค่อนข้าง underperform นะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีมาตรการ
อืม
ตัว เราเที่ยวด้วยกันนะครับเรามีมาตรการ
ค่ะ
ชิมช็อปใช้นะครับและล่าสุดก็
ชิมใช้ค่ะ
คนละครึ่งนะครับ
อา
ที่ออกมาอีก 1,200 บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นมาตรการที่หนุนการบริโภคนะครับโดยรวมเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
คีย์ของกลุ่มอุตสาหกรรมการบริโภคเองจะฟื้นตัวก็ต้องรอโควิด-19 ผ่อนปลนนะครับภาคการท่องเที่ยวกระเตื้องขึ้นการ
ค่ะ
reopening ประเทศการเปิดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับเร่งตัวขึ้นนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเองเนี่ยสายที่จะเห็นภาพ เป็นเรื่องเป็นราวที่ว่าเป็นประมาณสักครึ่งหลังของปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูหุ้นเอง
อืม
อาจจะเริ่ม outperform เนี่ยนะครับหรือว่าเริ่มฟื้นตัวแบบมีนัยยะหรือมีเทรนด์หน่อยก็อาจเป็นปลายไตรมาส 2ถามว่าเราเลือกอะไรดีผมคิดว่าตัวหุ้นอย่างแมคโครนะครับ
ค่ะ
โซนเนี้ยสามารถซื้อลงทุนได้นะครับ
อืม
หรือใครที่ ชอบ CPO นะครับบริเวณสัก 58 บาทบวกลบก็เป็นโซนที่เริ่มสะสมได้ครับผม
ค่ะ โอเคเดี๋ยวหนูขอดูกราฟ CPO ควบคู่ด้วยเลยนะคะวันนี้ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาติด Top 5 กันด้วยนะคะในช่วงเช้าเดี๋ยวขอดูกันในแง่ของการที่เขาเริ่มตั้งลำแท่งเทียนของเขาในวันนี้มาที่เกือบๆจะไปแตะ 60 แล้วนะคะมองกรอบในการเก็งกำไร CPO สัก1รอบนี้พี่เอสมองไว้เท่าไหร่คะ
ครับก็แนวต้านก็อาจจะสั้นๆบริเวณ 60.5 เต็มที่ก็ไม่เกิน 61.5 ก่อนครับผม
ค่ะได้ค่ะแต่ว่าในราคานี้59 58บาท50ก็เริ่มทยอยเก็บกันได้แล้วนะสำหรับ CPO นะคะ
ใช่ครับถ้าซื้อลงทุนเนี่ยโซนนี้ผมว่าเริ่มได้แล้วครับ
โอเคได้ค่ะพี่เอสวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากพี่เอสมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เอสกรภัทร วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินค่ะวันนี้เราได้ธีมการลงทุนไปเยอะเลยส่วนหนึ่งนั้นเราต้องเลี่ยงขนาดใหญ่ไปก่อนนะคะเฟดมารอบนี้มาแน่แล้วมาแน่กันในเชิงของไม่ได้ขู่ด้วยปีที่แล้วเราอาจจะมองว่าอุ๊ยเดี๋ยวก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยในปี65แต่เนี่ยปี65แล้วค่ะขึ้นแน่นอนนะคะแต่มาดูกันว่า25 26ผลรู้เนี่ย27ช่วงตี2ตี3เนี่ยขึ้นกี่ครั้งซีเรียสไหมกับเงินเฟ้อที่พุ่งมาอย่างรวดเร็วแล้วเรื่องของการปรับลดงบดุลเนี่ย quantitative tightening เนี่ยอันนี้ คีย์ใหญ่ topic ใหญ่เลยนะคะที่ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องจับตากันเป็นพิเศษเลยเพราะฉะนั้นเลี่ยงกลุ่มใหญ่ไปก่อนค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะลงทุนยาวๆ ICT ได้นะคะ Advance นี่ PS ชอบมากนะคะโรงไฟฟ้ากราฟ GPSC นะคะแบงก์ก็จะมี KBank กับ SCB จริงๆแล้ว KBank เนี่ยพยายามถามในเชิงของโอ้จะเก็งกำไรได้ไหมนะคะก็ จริงๆแล้วแนวรับก็มองเอาไว้138 140นะคะแต่ว่าแนวต้านนี้ไม่สามารถบอกได้เพราะว่ายังคงเลี่ยงในเรื่องของหุ้นขนาดใหญ่ไปก่อนนะคะคือจริงๆแนวต้านของทาง KBank เนี่ยโหพี่เอสมองกันเอาไว้แบบกันระยะยาวๆเลยนะ175 180ไปเลยแต่นี่เป็นการลงทุนระยะยาวนะคุณผู้ชมไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้นเดี๋ยวสรุปหุ้นรายตัวให้นะคะวันนี้มี3ธีมธีมแรกคือ Transformation นะคะคือเกี่ยวกับเรื่องของที่ปรึกษาด้านนวัตกรรมด้านการพัฒนากลยุทธ์องค์กรนะคะมี BBIK กับ B8 นะคะแล้วก็ มีกลุ่มที่เกี่ยวเนื่อง กับ การจับจ่ายใช้สอยกำลังซื้อต่างๆนะคะอย่าง CPO ด้วยเดี๋ยวยังไงไปดูกันตอนจบรายการนะคะสำหรับเพจสรุปหุ้นรายตัวที่พี่เอสให้ไว้ในเชิงของกลยุทธ์และการที่จะทยอยเก็บได้ในช่วงนี้นะคะ คุณพิสมัยสวัสดีค่ะมากัน2ท่านเลยนะคะคุณณัฐพลและคุณพิสมัยนะคะสวัสดีทั้ง2ท่านเลยนะคะวันนี้หุ้นรายตัวเรามาคุยกันเกี่ยวกับ เรื่องของราคาไก่ถ้าพูดถึงราคาไก่เราก็ต้องพูดถึงหุ้นตัวนี้นะคะคือ GFPT ค่ะ ด้วยความที่พื้นฐานของเขาในรอบนี้คือเดิมต้องใช้คำว่าเดิมก่อนพื้นฐานของ GFPT เนี่ยมองว่า ไตรมาสที่ 4 ผลประกอบการของเขาน่าจะขาดทุน อันนี้เป็นวิวเดิมนะคะที่ประเมินเอาไว้นะคะเดี๋ยวมาดูปัจจัยพื้นฐานของ GFPT กันก่อน คือในรอบนี้ทำไมถึงมองว่าเขาจะกลับมา ก็เพราะว่าตอนนี้ราคาไก่หน้าฟาร์มนะคะ 39 บาทถึง 40 บาทต่อ 1 กิโลกรัม มันอาจจะเป็นแบบอ้าวเราก็คุ้นชินหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะคะว่าเนี่ยเป็นราคาไก่หน้าฟาร์มที่สูงสุดในรอบ 5 ปี นั่นหมายความว่ารายได้ที่ GFPT จะกลับมา มันก็จะไปบันทึกกันอีกทีในช่วง ไตรมาสที่ 1 ปี 65 อันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ เพราะว่าราคาไก่ในประเทศมันขึ้นได้ดีขึ้นได้ดีจัง เพราะ 1 ราคาหมูพอขึ้น พอราคาหมูขึ้นปุ๊บ มันมีปัญหามาตั้งนานแล้วเรื่องของโรคอหิวาหมูนะคะ คนก็มาหันกินไก่ และอย่าลืมนะคะว่าอกไก่นี่ตัวดีนะ ตัวแพงเลยนะ แล้วพอมาเจอเกี่ยวกับหลายๆปัจจัยทั้งหมูก็แพง เนื้อวัวก็แพง เนื้อไก่มันก็เลยไล่ราคาตามมาด้วยนะคะ ทีนี้เดิมเนี่ย GFPT เขาเคยมีปัญหา คือโรงงานของ GFPT อ่ะเคยไฟไหม้เมื่อช่วงปี 2019 แล้วพอมันมีปัญหาเรื่องปี 2019 มาปุ๊บเนี่ย มันทำให้สายการผลิตของเขาเนี่ยสึกหรอไปไม่เต็มระบบ ทีนี้มันกลับมาปุ๊บเนี่ย มันเลยทำให้เขามีสายการผลิตไก่ปรุงสุกครบ 5 สายอีกครั้ง นับตั้งแต่ในช่วงปี 2019 ที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ อันนี้ถือเป็นเรื่องดีนะคะ การที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งเขากลับมีสายการผลิตที่มันครบวงจรตั้งแต่ 1 2 3 4 5 หรือจะเป็นหลังบ้านหน้าบ้าน ยังไงก็แล้วแต่ คือถ้ามันมีสายการผลิตที่มันครบ มันทำให้เขาไม่ต้องไปเปลือง ค่าใช้จ่ายหรือไปเปลืองต้นทุนอะไร มันก็จะอยู่ในระบบของบริษัทของเขาเองนะคะ ทีนี้พอมันครบ 5 สายปุ๊บ มันก็จะไปประหยัดคอสตรงส่วนนี้ไป แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าสำหรับในช่วง ไตรมาส ที่ 4 นะคะ คาดว่าเขาจะมีกำไรนะคะ ได้ขึ้นมาเล็กน้อยด้วย คือเดิมเนี่ยมองว่าโหน่าจะขาดทุน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะกลับมาได้ ลุ้นกำไรให้ได้เติบโตกันได้ด้วยนะคะ ตอนนี้สิ่งที่ตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของราคาไก่ของ GFPT ก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ไก่ในประเทศเท่านั้น เขายังมี part ของไก่ที่ส่งออกไปด้วย แล้วตอนนี้ค่าเงินบาทในบ้านเรากลับมาอ่อนค่าแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ได้อ่อนค่ามากจนแบบว่าโอ๊ยพอเหตุออกมาแล้วมันจะมีรายได้มาเป็นกอบเป็นกำ แต่ช่วงนี้เนี่ยถ้าเราเห็นทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่มันแข็งค่าเยอะแบบนี้ ค่าเงินบาทใน บ้านเรารวมถึงในภูมิภาคเอเชียมันก็จะอ่อนค่าไปนะ อันนี้เป็นในมุมของการพิจารณาเรื่องค่าเงินบาทควบคู่ไป มันก็เลยได้ประโยชน์2เด้งก็คือเรื่องการส่งออกและราคาไก่ในประเทศที่ฟื้นตัวนะคะ สำหรับในตอนนี้ถ้ามองว่าการที่ราคาไก่หน้าฟาร์มไปอยู่ที่ 39 บาทถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยสูงสุดในรอบ 5 ปี อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แม้ว่าจะถูกตรึงราคาขายปลีกไว้ แต่ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาเริ่มปรับเพิ่มกำไรในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเดิมเนี่ย เขาประเมินกันเอาไว้ประมาณพันต้นๆตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 1,300 ล้านบาทนะคะเดี๋ยวมาดูราคา ของ GFPT กันก่อนนะคะ จริงๆวันนี้ไม่ใช่ GFPT ที่ขึ้นนะ เดี๋ยวดู GFPT ก่อน เดี๋ยวค่อยไปบอกต่อไปตัวต่อไปว่าควรจะไปดูตัวไหนนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการส่งออกนะคะ GFPT ค่ะ วันนี้โดนเก็งกำไรไปเยอะเลย เกือบจะไปแล้ว เกือบจะไปถึงดวงดาวที่ 13.90 บาท แต่เจอแรงขายทำกำไรไปก่อน ทำให้วันนี้เนี่ย ราคาเปิดกับราคาไฮถือว่าเป็นราคาเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลับมาอยู่ที่โลแล้ว 13.40 บาทนะคะ การเก็งกำไรของเขามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแหละ ในช่วงวันที่ 11 มกราคม ช่วงนั้นกำลังบูมเลย บูมกันในแง่ของเจอราคาหมู ผันผวนมากนะคะ ขึ้นแล้วขึ้นอีกไก่ก็เลยขึ้นด้วย มันก็เลย sideway ออกข้าง แล้ววันนี้เขากลับมา แต่เขาก็ยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น 5 วันได้อยู่นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการมองแนวรับเนี่ยก็ประมาณ 13 บาท เป็นแนว support สำคัญเลย แนวต้านก็อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ 13.40 บาท 13.50 บาท แต่ว่าถ้ารอบนี้ผ่าน 13.50 บาท ไปอย่างวันนี้ได้นะ และแบบไม่เจอแรงขายทางกำไร หรือว่ามีแรงถล่มออกมาในช่วงประมาณแบบ 4 โมง หรือว่าตอนบ่ายๆเนี่ย สามารถไปต่อได้นะคะที่ 13.80 บาท ไม่ก็ 14 บาทตัวเลขกลมๆนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง MACD เองก็ถือว่า เริ่มกลับมามี แรง support ได้บางส่วน รวมถึง RSI เองก็นิ่งๆนะคะ ทรงๆอยู่ประมาณบริเวณ 50 นั่นเองค่ะ อันนี้แค่เป็นอีกตัวหนึ่งที่วันนี้โอ้โหราคามาดีอีกหนึ่งตัวที่จะมาฝากคุณผู้ชม แต่ไม่น่าจะไล่ตามทันแล้วนะคะสำหรับ TU คุณผู้ชม TU นี่คืออย่าลืมนะคะว่า ถ้าพูดถึงไก่เราก็จะไปนึกถึง GFPT เนอะถ้าพูดถึงหมูก็ต้องไป CPF นะคะพอพูดถึงพวกทูน่าแล้วก็พวกอะไรที่มันส่งออกอาหารฟรีซแช่เย็น หรือว่าเราเคยคุยกันเกี่ยวกับนวัตกรรม Innovation ที่บริษัท ไทยยูเนียนนะคะเขาพยายามจะผลักดัน วันนี้เขากลับมาแล้วกลับมาได้ดีด้วย แท่งเขียวนี้ไปถึง 20 บาท 50 สตางค์นะคะ ถามว่าไปต่อไหมพรุ่งนี้มีโอกาสไปต่อค่ะ RSI กำลังดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าวันนี้จะ ทำกำไรระยะสั้นๆเนี่ยอย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าดูเหมือน 20 บาท 30 สตางค์นี้มันกำลังนิ่งๆอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวดู last execute ก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ก็ยังคงมีแรงซื้อนะคะ แต่ว่าเล็กน้อย ไม่ได้เป็นไม้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ส่วน volume analysis ของ TU ใช่จริงๆด้วยค่ะ 20 บาท 30 สตางค์เป็นราคาที่ซื้อขายมากที่สุด ถามว่ามีคนตั้งไหมบิด 20 บาท 50 สตางค์มีนะคะ แต่ถือว่าน้อยมาก เพราะฉะนั้นมันเลยวิ่งกันอยู่ในกรอบ 20 บาท 30 สตางค์ถึง 20 บาท 40 สตางค์อันนี้เป็น มุมของถ้าจะไป ชอบแบบผันผวนราคาวิ่งเยอะๆก็ไป TU นะแต่ว่าถ้าอยากจะแบบว่าเพิ่งเข้านะคะก็ไปดู GFPT นะนี่เป็นหุ้นส่งออกอาหาร2ตัวที่มาฝากคุณผู้ชมควบคู่ไปเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ถือว่าครบถ้วนมากๆนะคะที่มาฝากคุณผู้ชมกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาร่วมพูดคุยกันต่อพรุ่งนี้เป็น บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะให้มุมมองเกี่ยวกับภาพการลงทุนก่อนประชุมเฟด เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะในช่วงเวลา 3:30 นเป็นต้นไปก่อนจะจากลากันไปเรามี SOD More มาฝากคุณผู้ชมนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จาก Success More ค่ะตัวนี้ได้รับรางวัลด้วยนะคะจากทางบริษัท Success More นะคะในเรื่องของทางด้านนวัตกรรมแล้วก็อาหารเสริมนะคะ SOD More เขามีหลากหลายรูปแบบมากนี่มันมีทั้งขวดด้วยแต่ว่าอันนี้เรามาฝากกันเป็นตัวของซองนะคะ1กล่องมีหลายซองมากแล้วมันเป็นสารสกัดไม่ว่าจะเป็นทั้งผักผลไม้นะคะคือสกัดออกมามันเป็นทั้ง fruit and vegetable เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจผลิตภัณฑ์นี้ก็สามารถที่จะติดต่อได้ตัวแทนจำหน่ายนะคะเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์นะคะก็มีให้คุณผู้ชมได้ไปติดต่อสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพจาก Success More นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะทาง ShakeHoon ค่ะเรามาติดตามวิเคราะห์ภาพการลงทุนกันต่อนะคะก่อนการประชุมเฟดต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษกันบ้างนะคะพรุ่งนี้เวลาเดิม 3:30 นเป็นต้นไปนะคะวันนี้เมย์และทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ